นิยายเรื่องโตขึ้นผมอยากเป็นความสุข บทที่2ความล้มเหลว คือโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อีกครั้งอย่างชาญฉลาด หลังจากขึ้นไปยืนบนโบกี้รถไฟ น้ำตาลูกผู้ชายแม้จะไหลออกมายาก แต่ในครั้งนี้ไม่สามารถยับยั้งเอาไว้ได้ การเดินทางครั้งนี้ แม้จะไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเป็นเช่นไร แต่เขาก็ต้องก้าวเดินต่อไป ทางสถานีประกาศ ผู้โดยสาร เก็บสัมภาระ นั่งประจำที่ อีก1 นาทีจะออกเดินทาง ขบวนนี้ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงในการเดินทาง ซึ่งจุดหมายปลายทางคือ ลักเนา สถานที่ซึ่งแรงงานที่เดินทางไปทั้งหมดจะไปอยู่กิน1 ปีเป็นอย่างน้อย ในโบกี้ที่รังฮิรัน ชีนู และแรงงานทั้งหมดขึ้น เป็นรถไฟชั้นประหยัด ซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นกันโดยทั่วไปว่า ประเทศอินเดียนั้น การคมนาคมแออัดเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอน ขบวนที่รังฮิรันขึ้นก็เช่นกัน เขาไม่เคยมีประสบการณ์ หลังจากขึ้นไปก็ทำตัวไม่ถูก พร้อมทั้งความสับสนวุ่นวายทั้งภายในใจที่ต้องห่างจากบ้านอย่างน้อย1 ปี และในการเดินทางก็แสนจะลำบาก เฮ้ พ่อหนุ่ม เดินเข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรถไฟเคลื่อนขบวน เองได้ตกรถไฟตายกันพอดี มีประกันชีวิตเปล่าล่ะ รังหิรันทั้งมึนทั้งงงไปหมด เสียงจากชายสูงอายุเอาไว้ใกล้เกษียณตะโกนดังขึ้นมาจากด้านซ้ายมือ ใช่ ชายผู้นี้คือเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋ว เดินมาเช็คความเรียบร้อยก่อนจะสะบัดธงสีเขียวเพื่อส่งสัญญาณในการเคลื่อนขบวน หลังจากทุกอย่างเรียบร้อย เสียงหวูดดังขึ้น ริมหน้าต่างค่อยๆเคลื่อนตัวด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นเรื่อยๆเฮ ฮิรัน เสียงที่คุ้นหูดังขึ้นมา ชีนูเดินมานั่งใกล้เขา พร้อมกับกลุ่มแรงงาน ที่อีกในไม่ช้า ทั้งหมดจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หนึ่งในกลุ่มคนงาน ชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกับรังฮิรัน และชีนู พูดแทรกเสียงขึ้น เพื่อน นายเป็นบ้าอะไร ฉันเห็นนายนั่งร้องไห้ตั้งแต่รถเริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว คิดถึงบ้านหรอ เสียงชายอีกคนพูดขึ้น สงสัยกลัวโดนแฟนทิ้งแน่เลย ใครจะทนไหวล่ะ ไปเป็นปีๆแถมคนอื่นเขามีพ่อแม่ ญาติพี่น้องมาส่ง แต่ไอ้หน้าอ่อนนี่ มานั่งอยู่คนเดียว เฮ้ย มึงเด็กจรจัดไม่มีพ่อแม่ หรือ ขณะนี้ในใจของรังฮิรันค่อนข้างเต้นแรง แม้จะโกรธเคืองแต่ไหน แต่ก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้ได้ ตอนนี้เขาทั้งคิดถึงบ้าน แถมยังมาโดนเพื่อนร่วมงานแกล้งอีก ชีนูทนดูไม่ได้ ลุกขึ้น หวดก้านคอลมทั้งยืนในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ คนที่ล้มคือชีนูนั่นเอง เสียงหัวเราะคลื่นในโบกี้ ไม่มีใครสนใจใคร ต่างคนต่างต้องเอาตัวรอดในโลกแห่งความจริงให้ได้ รังหิรันเห็นท่าไม่ดี เลยอยากจะระงับเหตุการณ์ไม่ให้บานปลาย ใช่ครับ พี่ชาย ผมเป็นเด็กจรจัดไม่มีพ่อแม่ มีแต่พ่อแม่ที่เก็บผมมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ วันนี้ท่านต้องดูแลน้อง เลยไม่ได้มาส่งผมขึ้นรถไฟครับ ในขณะที่พูด รังหิรันเองรู้อยู่แก่ใจตัวเองดี ว่าเพราะอะไร เขาถึงไม่มีใครมาส่งไม่มีใครคอยเป็นห่วงสักพักชายวัยกลางคนอายุราว40 ปีในกลุ่มของแรงงานที่ร่วมขบวนกันไปก็พูดขึ้นเอาล่ะหนุ่มๆเรายังต้องร่วมงานกันอีกนานถ้าไม่มีใครตายเสียก่อนเพราะฉะนั้นเป็นมิตรกันไว้เพราะชีวิตในเหมืองถ่านหินไม่มีเวลาให้พวกเอ็งมานั่งเถียงเรื่องไร้สาระกันหรอกนะชายผู้นี้ดูมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เขาเคยผ่านการทำงานเหมืองแร่ที่ประเทศบังคลาเทศมาก่อนหน้านี้เป็นเวลาร่วมๆ3 ปีเขาจึงพอจะเตือนคนอื่นได้บ้างพี่ชายชื่ออะไรครับรังหิรันถามขึ้นเรียกฉันว่าดูไรฉันมาจากมุมไบนี่น้องชายฉันอับดุลเอาเหอะเดี๋ยวยังไงพวกเองก็หาที่งีบกันก่อนแล้วกันเพราะพรุ่งนี้เช้าเมื่อไปถึงเหมืองยังต้องเหนื่อยอีกเยอะแน่นอนตอนนี้รังหิรันได้ทั้งมิตรทั้งศัตรูในเวลาเดียวกันชีนูขยับเข้าไปพิงกับราวจับทางเดินพร้อมทั้งยังมีความแค้นในใจต่อชายหนุ่มที่วิวาทกับเขาเมื่อกี้ในขณะที่รถไฟเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วคงที่ส่งเสียงดังจนแสบแก้วหูทำให้รังหิรันได้แค่นั่งมองหน้าต่างโดยที่ในใจยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เขาต้องเจอต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงแรงงานทุกคนขึ้นมาในโบกี้เดียวกันซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนมีภาระที่หนักอึ้งรออยู่ที่บ้านทั้งครอบครัวและลูกๆเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างนั่งคิดถึงบ้านแต่ชีวิตเกิดมาจนไม่สามารถมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ได้อีกในเวลานี้กานันและรายากำลังเข้านอนพร้อมลูกๆทั้ง8กานันพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองนี่รายาคุณคิดว่าไอ้รังหิรันมันจะส่งเงินมาให้เราจริงๆหรือรายาตอบกลับทันทีก็ไม่เห็นจะยากเลยถ้ามันไม่ส่งเงินมาให้เราเราก็ไปขอเบิกก่อนล่วงหน้ากับท่านเศรษฐีสินั่นสิทำไมฉันถึงคิดไม่ได้โธ่แต่ถ้าเกิดมันหนีไปทำงานที่อื่นล่ะถ้าหากเราไปเอาเงินมันจนหมดถ้ามันคิดจะหนีไปเสพสุขคนเดียวล่ะรายาพูดขึ้นฉันรู้นิสัยมันดีรังหิรันมันเป็นคนซื่อแต่ดันโง่ไปหน่อยเอาล่ะนอนก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณได้ข่าวที่คนเขาพูดกันไหมว่าท่านเศรษฐีตอนนี้ประกาศรับเด็กผู้ชายมาเป็นลูกบุญธรรมเห็นเขาพูดกันว่าที่ท่านเศรษฐีทั้งทำบุญบริจาคมากมายเพื่อที่จะอุทิศผลบุญให้กับลูกของแกเมื่อครั้งยังเป็นเด็กเสียชีวิตไปตั้งแต่เกิดมาได้ยังไม่ถึง30 วันคุณคิดว่าถ้าเราลองไปเข้าหากับท่านเศรษฐีบ่อยๆเผื่อวันข้างหน้าลูกของเราคนใดคนหนึ่งใน8คนได้เป็นลูกบุญธรรมของท่านขึ้นมาเราจะสบายกันทั้งครอบครัวแน่นอนตอนนี้ท่านก็อายุจะ70อยู่แล้วยังหาผู้สืบทอดมรดกไม่ได้เลยรายาพอได้ยินสิ่งที่ภรรยาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาตาสว่างขึ้นทันทีอยากจะไปหาท่านเศรษฐีมันซะตอนนี้เลยทั้งสองรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันทีและไม่แม้แต่จะเป็นห่วงว่ารังหิรันจะเป็นตายร้ายดียังไง ในขณะเดียวกัน ขณะที่ขบวนรถไฟเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วคงที่ ผ่านไปเกือบจะครึ่งทาง เศรษฐีใจบุญเจ้าของเหมืองถ่านหินที่ในวงการนักธุรกิจเรียกกันว่ามิสเตอร์มันนี่ จริงๆแล้วชื่อของเขาชื่อว่ามานี แต่เพราะด้วยนิสัยใจบุญ เป็นนักธุรกิจที่เก่งอันดับต้นๆของนิวเดลี ในวงการเลยตั้งชื่อให้เขาว่ามันนี่ ตั้งแต่เขาเริ่มก่อร่างสร้างตัวด้วยธุรกิจเล็กๆขายถ่าน ซึ่งด้วยความฉลาดหลักแหลม และมีหัวการค้า เขาจึงได้ต่อยอดธุรกิจจากที่มีแค่ร้านขายถ่านในหมู่บ้านเล็กๆในนิวเดลี จนขยายสาขาไปยังหัวเมืองต่างๆรอบกรุงนิวเดลี ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น จนทำให้ไปเข้าตากับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในนิวเดลี ที่ต้องการจะใช้ความสามารถและ connection ทั้งทางด้านธุรกิจ และในด้านสังคมควบคู่กันไปของมันนี่ จึงได้เสนอโครงการรับประกันราคาถ่านหินให้กับมันนี่ ซึ่งตอนแรกนั้น ถ้าพูดถึงถ่านหินโดยทั่วไปแล้ว คนส่วนใหญ่แทบจะไม่รู้ว่าประโยชน์ที่แท้จริงแล้วมันคืออะไร แต่ด้วยหัวการค้าของมันนี่ เขาเลยกระโดดเข้าไปลงทุนเป็นรายแรกแรกของประเทศเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นก็ขยายแตกแยกย่อยบริษัทกันไปเยอะแยะมากมาย แต่ก็ต้องสะดุดจนได้ เมื่อความมั่นคงภายในประเทศเริ่มสั่นคลอน ฝ่ายรัฐบาลที่สนับสนุนมันนี่เริ่มมีเสียงแตกเป็นสองฝ่าย ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองไปจนมันนี่ต้องขายบริษัทที่เกี่ยวกับถ่านหินทั้งหมดให้กับรัฐบาลเข้าไปควบคุม ส่วนมันนี่ช่วงนั้นทำให้เขาถึงตื่นอิ่มตัว หมดไฟในการทำธุรกิจ เลยวางมือจากธุรกิจ 90% ที่เขามี แล้วมาเปิดมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ทั่วทั้งประเทศ แต่ลำพังจากการสนับสนุนของเขานั้นช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะโครงสร้างระบบของประเทศยังค่อนข้างเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการต่างๆยากมาก จนทำให้เยาวชนของประเทศเกินครึ่งไร้การศึกษา และต้องออกไปขายแรงงานในต่างประเทศ แต่เมื่อเขาพักสมองไปทำเรื่องสังคมได้7 ปีเศษ เขาได้มีแรงบันดาลใจอีกครั้ง เพราะเขากับภรรยาได้ท้องลูกคนแรก ซึ่งทำให้เขามีกำลังใจที่จะปูเส้นทางในโลกธุรกิจให้กับลูกของเขา เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไป มีนักธุรกิจทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่ามากหน้าหลายตา เข้ามาติดต่อขอเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม บางคนถึงขั้นจะลงทุนงบประมาณเองทั้งหมด ขอแค่ให้มันนี่คิดไอเดียแล้วเสนอแบ่งหุ้นให้ 51-49% ให้มันนี่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้มาเยอะ ความผิดพลาดที่ผ่านมา คือสิ่งล้ำค่า ที่จะให้เราทำสิ่งใหม่อีกครั้งอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม ความผิดพลาดที่เขาหมายถึงก็คือ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณรับข้อเสนอของคนอื่นด้วยความโลภวันหนึ่ง หากเราหรือเขาหมดผลประโยชน์ ก็จะทำให้ธุรกิจนั้นอาจไปต่อไม่ได้ แม้ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม จากการเปิดบริษัทนายหน้ารับซื้อถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และอันดับ2ของโลกเมื่อ10 กว่าปีก่อน แม้จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ต้องยอมปล่อยอยู่ดี แต่ครั้งนั้นสาเหตุเกิดมาจากการเมืองที่ไม่นิ่ง แต่นั่นก็สามารถทำให้เขาได้ตระหนักถึงความแน่นอน คือความไม่แน่นอน ที่ได้สัมผัสมาด้วยตัวเอง และอีกอย่าง ความคิดของเขา หากเขาตายไป ลูกของเขาสามารถดูแลรับช่วงต่อจากเขาได้โดยไม่มีคนนอกมาคอยคานอำนาจ ทุกอย่างไปได้สวย ธุรกิจรับสัมปทานขุดเหมืองถ่านหิน ที่ครั้งนี้เขาได้กำจัดปัจจัยเสี่ยงทั้งหมด และวางโครงสร้างบริษัทไว้อย่างดี การบริหารค่อนข้างชัดเจน ผลประกอบการเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพราะทั่วโลกเหือดหานขาดแคลนพลังงานอย่างหนักทำให้ราคาถ่านหินปรับตัวสูงขึ้นเกือบ 300% ธุรกิจกำลังพุ่งถึงขีดสุด และเขาจะได้เป็นพ่อคนในวัย 50 ปีเศษ แต่แล้วสิ่งที่เขาฝันก็พังทลายลง ไม่ได้เกิดจากทางการเมือง ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดทางธุรกิจ และไม่ได้เกิดจากปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างที่เขาค่อนข้างจะดำเนินไปอย่างรีดกุมที่สุด แต่นี่เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถล่วงรู้ได้เลย หากแลกได้ เขายอมแลกทรัพย์สินทุกอย่างของเขาที่มี ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป